สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube บ่าวอีสานไกลถิ่น เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานไกลถิ่นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้บ่าวอีสานไกลถิ่นจะพาทุกท่านมาสักการะพระธาตุนครนะคะ พระธาตุประจำคนเกิดวันเสาร์ค่ะ หนึ่งในพระธาตุองค์สำคัญของจังหวัดนครพนมนะคะ ประดิษฐานอยู่ภายในวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ เดิมชื่อว่าวัดมิ่งเมืองค่ะ ถือเป็นพระธาตุสำคัญสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ พระธาตุนครนะคะ สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2465 โดยใช้เวลาสร้างประมาณ 2 ปีค่ะ จำลองแบบมาจากพระธาตุพนมองค์เดิมนะคะ นอกจากเที่ยวชมกราบไหว้พระธาตุนครแล้ว เรายังสามารถเข้าไปสักการะองค์พระประธานในพระอุโบสถได้ด้วยนะคะ รวมทั้งชมวิวทิวทัศน์แม่น้ำโขงซึ่งอยู่ด้านหน้าวัด เพียงแค่ข้ามถนนไปก็ได้พบบรรยากาศสวยงามแล้วค่ะ ทุกปีจะมีงานฉลองสมโภชพระธาตุนคร ณ วัดมหาธาตุในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ของทุกปีนะคะ เราไปรับชมบรรยากาศภายในวัดกันได้เลยค่ะ ก่อนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสาน และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ